ขอเรียนเชิญทุกท่านพนมมือค่ะ ขอเรียนเชิญท่านประธานเปิดแพเทียนนะคะเปิดกลวยแพเทียนเพื่อถวายสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานลงนามถวายพระพรค่ะ
ลง
ขอเรียนเชิญท่านประธานการจัดงานนะคะ กล่าวรายงาน วัตถุประสงค์การจัดงานวันแม่แห่งชาติ เพื่อสมทบทุนกองทุนแม่ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
กับผมนายปราการรองคัมภีร์ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยแมงหมู่ที่ 9 ตำบลน้ำไคร้ อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นประธานในการจัดงานในครั้งนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านให้เกียรติเป็นประธานในงานนี้ในการนี้ทางหมู่บ้านได้ดำเนินการปลูกป่าไปแล้วเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 ที่ผ่านมา ในงานนี้ได้รับเกียรติจาก ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคร้ทุกหมู่ และคณะกรรมการหมู่บ้านทุกคนประชาชนทุกสาขาอาชีพในหมู่บ้าน ร่วมกันน้อมเกล้าจัดงานในวันนี้ขึ้น ต้องขอขอบพระคุณมาอย่างทุกท่าน ที่ทุกท่านมีส่วนร่วมในงานวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคล ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดและให้โอวาทผู้ร่วมงานในวันนี้กราบเรียนเชิญ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ประชาชนทุกหมู่เหล่า มีความปลื้มปิติยินดีเป็นล้นพ้น
มีความปลื้มปิติยินดี กล่าวตามท่านประธานนะครับ
ที่โอกาส
ที่โอกาส
มหามงคล
มหามงคล
วันเฉลิมพระชนมพรรษา
วันเฉลิมพระชนมพรรษา
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง
ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ต่างชื่นชมในพระบารมี
ต่างชื่นชมในพระบารมี
เป็นมิ่งขวัญ
ทรงเป็นมิ่งขวัญ
และกำลังใจ
และกำลังใจ
ทรงเป็นขวัญกำลังใจ
ทรงเป็นขวัญกำลังใจ
ของปวงอาณาประชาราษฎร์
ของปวงอาณาประชาราษฎร์
ในยามที่เกิดเหตุ
ในยามที่เกิดเหตุ
โดยธรรมชาติหรือมนุษย์ก่อขึ้น
โดยธรรมชาติหรือมนุษย์ก่อขึ้น
ทรงใกล้ชิดพระสงฆ์นิกร
ทรงใกล้ชิดพระสงฆ์นิกร
โดยไม่ทรงหวาดหวั่นต่อ ภัยอันตราย
ทรงไม่ ต่อพยานอันตราย
ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมล้น
ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมล้น
ด้วยพระเมตตา
ประจักษ์ชื่นชม
ทั้งประเทศและนานาประเทศ
ทั้ง และนานาประเทศ
ในโอกาสอันเป็นมิ่งมงคล
ในโอกาสอันเป็นมิ่งมงคล
เฉลิมพระชนมพรรษา
เฉลิมพระชนมพรรษา
12 สิงหาคม
12 สิงหาคม
ขอจงสำลิด
ขอจงสำลิด
ดังพระราชหฤทัยปรารถนา
ดังพระราชหฤทัยปรารถนา
สถิตเป็นมิ่งแม่เป็นพระแม่มิ่งขวัญ
เป็นพระแม่มิ่งขวัญ
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ตราบชั่วนิรันดร์กาล
ตราบชั่วนิรันดร์กาล
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
นางสมรมีทาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ค่ะ นายอำนวยอเนนศรีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ค่ะ พันจ่าอากาศณรงค์อุ่นทาค่ะ นายธนภูมิแสงคาค่ะ นายฉลู คำจีนค่ะ นางพลอยไพลินอินยาค่ะ นางสายันกันหาทองค่ะ นางบานเย็นกันหาทองค่ะ นายสันติมลิวงศ์ค่ะ นายปั่นตามีค่ะ นายถวิลเนนแก้วค่ะ นายสมพงษ์มาธรรมาค่ะ นายสมจิตหงอนไก่ค่ะ นางสมรการินตาค่ะ นางจันลานรองคำพีค่ะ นางเลินมาธมาค่ะ นางพัฒนาสุทธิค่ะ นางจันแดงโยมมาค่ะ นางละไมรองคำพีค่ะ นางจันศรีราศีค่ะ นางสัสิธรธรรมรักษ์ค่ะ นางซิมบุญแท่งค่ะ นายสุจินต์สองจันทาค่ะ นายคำขันตีค่ะ นายสะอาดคำนุชค่ะ นายสนั่นโยมมาค่ะ นายบุญธรรมสิทธินันท์ค่ะ นางเวียนขันตีแก้วค่ะ นางดวงดาวโยมมาค่ะ นางวันโยมมาค่ะ นายประทวนการิยศค่ะ นายเลิงทองมาค่ะ นายศักดิ์โคกน้อยค่ะ นางทองจันทร์มโนรสค่ะ นางหนูเดียมเพชรดำค่ะ นางชั้นคำพาธิดาค่ะ นางทองสันนวลด้วค่ะ นายออนศรีสายนวลค่ะ นายประกิตออนแมนศรีค่ะ นายเครื่องชนะจนค่ะ
นายบุญเพชรสุดเจริญเรือง นายวินัยฟั่นถา นางสมัยอินดวง นางปวีณาทองชมพู นายประสิทธิ์ นางรินสว่างทิศ นายสัมพันธ์มาธรรมา นางศรีไวยซ้อมจันทา นายประสิทธิ์นาปรัง นางทองเหรียญกันหา สถานีควบคุมไฟป่าจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ นายชื้นวันเกลี้ยง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคร้ นายเสงเปียมึง รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคร้ นายชาญชัยชัยยะเลขา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคร้ นายไพบูลย์มาธมากำนันตำบลน้ำไคร้ นายสุทธิรักษ์สาทอง ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคร้ นางนารีอินดีศรี สมาชิก สภาองค์กรบริหารส่วนตำบลน้ำไคร้หมู่ 5 นางพันพิมลออนแสน ผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำไคร้หมู่ 1ตำบลน้ำไคร้ นางอรไทยศรีลักษณ์ สมาชิก สภา องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคร้หมู่ 9นางภัทรพรเสนะสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคร้ และนายภัคพลสุทธิเรือง
ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่นะครับท่านประธาน สภาองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคล้นะครับท่าน ผู้ช่วยนะครับท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำไคล้นะครับแล้วก็ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็รู้สึก ปลาบปลื้มนะครับที่วันนี้เป็นวันสำคัญในวันหนึ่งนะครับเป็นวันแม่นะครับ วันที่ 12 สิงหานะครับก็ ทุกท่านนะครับก็ได้ทราบถึงพระราชกรณียกิจของแม่ของแผ่นดินของเรานะครับที่ท่านได้ตรากตรำทำงานนะครับเพื่อ ประเทศนะครับเพื่อลูกทุกท่านนะครับ แม้แต่วันนี้นะครับมีกองทุนแม่นะครับเพื่อที่จะมาดูแลนะครับเยาวชน หมู่เหล่านะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติอันอย่างสูงยิ่งนะครับที่เราได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับเป็นวันสำคัญนะครับ แล้วก็หลายๆท่านก็คงจะ มีกิจกรรมนะครับบางท่านก็จะอาจจะไปปลูกต้นไม้นะครับในวันสำคัญนี้นะครับตามหัวไร่ปลายนานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ เราต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะครับสร้างนะครับ ให้ประเทศชาติให้ความรักความ ผมเองก็ ปลาบปลื้มใจแทนนะครับที่พี่น้องของเรานะครับร่วมแรงร่วมใจร่วมความสามัคคีนะครับท่านก็คงจะ ปลาบปลื้มนะครับที่ลูกหลานของเรานะครับได้ร่วม พลังความสามัคคีเพื่อปกป้องประเทศชาตินะครับ เพื่อปกป้องนะครับยาเสพติดไม่ให้เข้ามาสู่ชุมชนสู่บ้านของเรานะครับ ก็ท่านได้ มีกองทุนของแม่นะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ เพื่อจะดูแลลูกหลาน แล้วก็ให้ลูกหลานของเราเป็น เยาวชนที่ดีนะครับ เป็นผู้ใหญ่ในอนาคตที่ดีนะครับ ท่านก็วางแนวทางให้ผู้นำ ของเรานะครับ ที่ให้มาประสานงานกันกับพี่น้องประชาชนนะครับ เพื่อต่อต้านนะครับ แล้วก็ส่งเสริมให้เด็กของเรามีความรู้รักรู้สามัคคีนะครับ เป็นปึกเป็นแผ่นในสังคมนี้นะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ผู้นำนะครับทุกหมู่เขาไปรับนะครับ ก็เพิ่งจะ ได้รับเกียรติเมื่อกี้นะครับก็แล้วเราขอเช็คแป๊บนึงนะครับต้องขออนุญาตนะครับ ต้องเรียนเชิญนะครับท่านสมควรพรหมมากนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่3บ้านให้ในหมู่3ครับอันดับต่อไปนะครับ ท่านผู้ใหญ่ชาติชายเสาวภาผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านนาต่ำหมู่8ตำบลน้ำไคร้ อันดับต่อไปครับ ท่านผู้ใหญ่ทองอยู่โสภางามอันดับต่อไปครับท่านผู้ใหญ่เกษมมาธมาผู้ใหญ่บ้าน หมู่4บ้านตังเกลือตำบลน้ำไคร้ครับ
เอวะเมเวโตตินังเปตนัง อุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเม วาตมิจโตสเปวิสุปจันโตปนาลโสยะถามณิโชติละโส ยะถา
ปิติโย วิวัจจันตุสัพพะโร โค
วินาศ
ตุมา
เท
ภวัตวัน
ตารายโย
สุขี
เทียกาย
ยุโกภวะอภิวา
ทนาที
ริสานิ
จัง
วุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏ
ตันติ
อายุวันโนสุขัง พระรัง
อายุวัตโก
ธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัต วันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา
ทุกขโร
คพยาเว
โสกาตา
สุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาศ
สุตเต
ชะตาชยติ
อิทนังรา
ภังโก
เทียบกยัง
สุขัง
พลังสิริอา
ยุจ
วันโน
จะโพ
อุเทีย
จยสวา
สัตวาสา
จะอา
ยุจะเทีย
ว
ติ ภวันตุเต
ภวตุสัพพมัง
คารังรักขันตุสัพ
พ
สาปพุทธา
นุภาเวนะตถาโตเทียภวันตุเตภวตุสัพ
คารังรัก
ขันตุสัพ
พเทวตา
สัพพธัมมานุภาเวนะตถาโตภวันตุภวันตุเต
ตั้งใจกราบพระพร้อมๆกันเลยนะครับ โตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ การประกอบพิธี ในงานวันแม่แห่งชาติก็ได้สำเร็จแล้วนะครับเพราะว่าได้กล่าวคำถวาย ของพระป่า